พูดด้วยสิ
คุยอะไรคนเดียว ฮะ
จ้ามาค่ะ อย่าไปยุ่งกับตาเสวยค่ะ เมาค่ะ เมาค่ะ
ตอนนี้คณะประปาแห่เข้าวัดแล้วครับ คณะประปาบ้านรุนหมู่สามตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ได้นำขบวนเข้าวัด สว่างอรุณบ้านรุน หมู่สาม ขณะนี้กำลังแห่ขบวนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้คณะพระป่ากำลัง แห่เข้าวัดบ้านรุนหมู่สามตำบลตะเคียนครับ
ใจสิงโต